มาจ้ะ อันนี้อะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเอ่อเริ่มเลยนะคะ
มาเลยจ้ะ
จับเวลาแล้วจ้า
ของ
ราคาก่อน
เริ่ม
ของเราเป็น Clean Eye Cream นะคะ
เริ่มเลยค่ะ ขอโปรราคาก่อนนะคะ
ขอราคาก่อนค่ะ
ค่ะ ราคานะคะ ปกติเราขายอยู่บนห้างอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
โห
วันนี้ค่ะ วันนี้โปรโมชั่นนะคะสำหรับคุณกันเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเราก็จัด flash sale ให้อีก หนึ่งร้อย
อ่ะ
บาทนะคะ
ฮะ
เหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาท
เฮ้ย จากหกร้อยเก้าสิบเหลือ
ใช่ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อย
ลดไปสี่ร้อย
ลดไปสี่ร้อยบาท
ลดสี่ร้อย
โอ้ย
ใช่ค่ะลดเยอะมากๆนะคะ ใครที่แบบมีปัญหาใต้ตาใต้ตาหมองคล้ำนะคะ หรือว่ามีเส้นริ้วรอยใต้ตา มีถุงใต้ตานะคะ แนะนำตัว Clean Eye Cream เลย
ดูดีมากเลย
นะคะ
เฮ้ยของดีอ่ะ
ของเรานะคะมีงานวิจัยนะคะ จากอาสาสมัคร ตั้งแต่อายุ สามสิบ ถึง หกสิบ ปีนะคะ หลังใช้ไปนะคะเนี่ยค่ะ เป็นงานวิจัยของตัว Clean Eye Cream เลย เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า
ปลอดภัยนะคะ
อ่าอันนี้อันนี้เปิดมานานยังจ๊ะเนี่ย
อันนี้เปิดมา สาม ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
เจ้าของแบรนด์ของเราเป็นคุณหมอด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
อย่าบอกว่าหมอแลบแพนด้านะฮะ
โอ้ยไม่น่าใช่ละอันนั้นตาดำเปี้ยงเลย
ใครที่มีปัญหาใต้ตาดำนะคะ มีถุงใต้ตานะคะตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ
เอาให้เข้ากล้องหน่อย
แล้วก็มีงานวิจัยพบว่าหลังใช้ไป
อืม
ยี่สิบแปด วันนะคะช่วยในเรื่องของถุงใต้ตาได้จริงค่ะ
อ่ะพี่ทิพย์ทำให้เข้ากล้องหน่อย
อืม
นะคะ มีหัว applicator ด้วยนะคะตรงนี้เลยนะคะ
นี่หัวเขาจะเป็นอย่างนี้เย็นๆนะพี่กันนี่ อืม
สารสกัดของเรานะคะ มีทั้งหมด หก ตัวหลักๆนะคะ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนเลือดด้วยนะคะ
เออ
ลดในเรื่องของถุงใต้ตา ใต้ตาบวมด้วยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดในเรื่องของการลดในเรื่องของริ้วรอยใต้ตาด้วยนะคะมี niacinamide ช่วยลดความหมองคล้ำ
อืม เออเออเออเฮ้ยเย็นแล้วค่อยๆบีบออก
พวกถุงใต้ตาได้ด้วยเหรอจ๊ะ
นะคะ ใช่ค่ะ ลดในเรื่องของถุงใต้ตาได้นะคะ ไม่หายแต่ว่าช่วยให้ยุบบวมลงค่ะ
เฮ้ยทำไมหัวมันเย็นๆอ่ะเพราะ
นะคะ
อืม
อะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นหัวนวดค่ะช่วยแบบเพิ่มการไหลเวียนเลือดด้วยค่ะ
ช่วย ใช่
เออ
เออมันเย็นๆนะ
ชอบอ่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้เก็บแค่อุณหภูมิห้องก็รู้สึกเลยว่าเย็นค่ะ หลังใช้ไปประมาณ ยี่สิบแปด วัน ก็จะช่วยลดในเรื่องของความหมองคล้ำใต้ตาด้วยค่ะ
เออ เออ
กดเลยค่ะ ราคา
กดเลย
อ่ะทุกคน
นี้ปกติไม่เคย
ครับกดเลย
จากหกร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบมา
ทำราคานี้เลยนะ
ใช่
ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองร้อยไอ้โทษ
สองร้อย
สองนาที
สองร้อยเยอะไป
สองนาทีสามนาทีกว่าสามนาที
สองนาที สองนาทีสามสิบวินาที
ราคาดี
เฮ้ย
นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ของเรามีสารสกัดในเรื่องของเติมความชุ่มชื้นเป็น
eye cream นะครับ
ชอบ
Super Moisturizing Max นะคะ ซึ่งตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่าไฮยาทั่วไปด้วยนะคะ
นี่
เหมาะ
เฮ้ย
มาแล้วน้องหมิวมาแล้ว
มากๆสำหรับ
เฮ้ยน้องหมิว
มีคนบอกได้ราคาสองร้อยห้าสิบหก
สำหรับคนที่ใต้ตา
มีรอบหน่อยน้องหมิวรอบหน่อย
เลยนะ
จริงเหรอ
<laughs> คุ้มมากค่ะราคาดีมาก
นี่ eye cream
ปกติไม่เคยมีราคาต่ำกว่านี้เลย เพราะว่า
ยุงหลังหน่อยยุงหลังหน่อย
บนห้างเราขายอยู่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเลย
ฮะปกติอันนี้อันนี้วางห้างด้วยฮะ
นะคะ
วางห้างค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่บนห้างเลยค่ะ
เอาเป็นของห้างเหรอ
ใช่ค่ะ
แบรนด์
ใช่ค่ะ
แบรนด์นี้นะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์ชื่ออะไรนะอันเนี้ย
แบรนด์คลีนไทยแลนด์ค่ะคลีนไทยแลนด์ค่ะ
อ๋อ
ทาอย่างนี้เลยค่ะ
อันนี้อยู่ห้างสองไอ้หกร้อยเก้าสิบใช่ไหม
หกร้อยเก้าสิบใช่ครับ
ตอนนี้เฉพาะที่นี่สองร้อยเก้าสิบเป็นครีมทาใต้ตา
ใช่ค่ะอยู่บน
ครับ
อืม
นะจากที่แบบว่าถุงใต้ตาเยอะก็ช่วยด้วยถูกไหม
นอนดึกนอนน้อย
ใช่ค่ะช่วยในเรื่องของถุงใต้ตาด้วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดด้วยนะคะ
ใต้ตาค้ำ
โอ
ใครที่มีปัญหาในเรื่องใต้ตาหมองคล้ำนะคะแนะนำเลยแล้วก็หัว
้
applicator คือเย็นมากนะคะเพิ่มการไหลเวียนเลือด
ใช่หัว
มีคนกดได้สองร้อยห้าสิบหกเองอ่ะ
อืม
โอ้โหคุ้มมากค่ะปกติ
โห
มี
ไม่เคยมีราคานี้เลยใคร
ลดไปสี่ร้อยกว่าบาท
อ่าให้ไลฟ์คุณกันเท่านั้นก็คือถ้าปิดไลฟ์แล้วก็คือจะไม่ได้ราคา
โอ้โห อุ้ยลดไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
เยอะเยอะ
สองร้อยห้าสิบหกลดไปเยอะมาก
ส่งฟรีด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะลดเยอะมากๆแล้วเราจัดโปรให้สำหรับคนที่แบบว่าอยากลองใช้นะคะถ้าซื้ออยู่หน้าห้างก็จะไม่ได้ราคานี้เลยก็คือราคาหกร้อยเก้าสิบบาทเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้
นี่นี่ลงมาเยอะมากนะหกร้อย
กดเลยทุกคน
ใช่ค่ะ
จากรถปกติก็สี่ร้อยอยู่แล้วนะเนี่ยนี่ลงมาอีกนะตกลดลงมาสี่ร้อยกว่า
อืม
นะเรื่องใต้ตาอย่างแบบเป็นแพนด้าเป็นอะไรครับ
ไปส่งฟรีนะคะ
ฮะ เอ้ยเอ้ยโอ้ยนี่ทำราคาดีอันนี้ทำราคาดีนะ
ส่งฟรีคนชอบ
สองร้อยห้าสิบกว่าส่งฟรีอีกต่างหาก เฮ้ยมีคนบอกสั่งแล้วด้วย
ราคาดีมากค่ะ
เนี่ยตะกร้าขึ้นฮอตเลยทุกคน
ใช่ค่ะส่งฟรี
อ่ะกดอีกกดอีก
เนี่ยผู้หญิงดูอยู่เนี่ยเขากดตะกร้าขึ้นฮอตเลย
รีบเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
อันนี้ดูแลถ้าใต้ตาเนี่ยน่าจะเป็นคนแรกนะ
เออตั้งแต่คนแรกพี่คนแรก
คนแรกนะอันนี้เป็นเป็นทาใต้ตาเนี่ยคน
คนแรก
แบรนด์แรกเลย
แรกนะ
ดีดี
แบรนด์แรกแบรนด์แรกทาแรก
แบรนด์แรกนะทุกคน กดตะกร้าเลยครับกดตะกร้า
โอ้โห
อันนี้ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะคะ
ทำราคาดีมาก ทำราคาดีมากสองร้อยห้าสิบหกตอนนี้กดรวมโค้ดแล้วส่งฟรีอีกต่างหากจากปกติหกร้อยเก้าสิบบาทอะ
อืม
เฮ้ยทำราคาดีมากเลยทุกคนกดเลยกดเลยกด
ดีมาก
กดเลยค่
เลย
ดีมากค่ะ
ะ
ใต้ตามีเท่าไหร่นะ
ไป
กี่บ้าน
เอ่อ
โอเคร้อยบ้าน
ร้อยบ้าน
ร้อยบ้าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นป่ะ เนี่ยมาดีมาดีอันเนี้ย
ราคานี้เฉพาะไลน์นี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวราคาจะถูกปรับขึ้นไปแล้วนะคะ
ใช่
โอ
โอ้้
จากจากในห้างหกร้อยเก้าสิบนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เหลือสองร้อยห้าสิบกว่าส่งฟรีทุกคนเอ้ย ผมว่าถ้าเอาตะกร้าลงเนี่ยจบเลยนะผมให้เวลากดอีกสามสิบวิเพราะผมรู้สึกว่าราคาดี
ใช่ค่ะราคาดีมากมาก
อืม
ราคาดีมาก
เนื้อดีมาก
แล้วแบรนด์นี้เพิ่งกันครั้งแรกด้วย
ผมรู้สึกว่าให้ราคาดีแต่ถ้า
ตาเข้าครั้งแรก
สามสิบวินี่กดไม่ทันผมเอาตะกร้าออกราคากลับไปที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะทุกคน
อืม
กดค่ะ
อ่ามากดตะกร้ากดตะกร้าเร็ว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 
แพ็กเกจดี
นี่นะเนื้อครีมมาประมาณนี้นะทุกคนจะเป็นแบบสีขาวนะ แล้วก็เกลี่ยไปเลยค่ะ ใต้ตาโบกไปเลยค่ะ ตอนกลางคืน
เออ
ตื่นมาก็ไม่เป็นแพนด้า
มาแล้วมีคนบอกกดแล้วเนี่ยดูดิผู้หญิงบอกเนี่ยสั่งแล้วโอนแล้วเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โหสุด
โอ้
โอ้
ยอด
ยน่ารักมาก
ย
เนี่ยผู้หญิงเต็มเลยครับ
มากเลยค่ะ
เนี่ยตะกร้าขึ้นฮอตอยู่เลย
ราคาดีมากอย่าอย่าลืมกดชำระด้วยนะคะ
มาไหม
มามามา
ร้อยห้าสิบบ้านแล้วตอนนี้
ร้อยห้าสิบบ้านค่ะ
ร้อยห้าสิบแล้วร้อยห้าสิบแล้ว
เนี่ยมามาอยู่นะเนี่ยผู้หญิงดูอยู่เนี่ย
ชำระเงินด้วยนะ
ผู้หญิงดูอยู่หลายคนเลยเนี่ย ผู้หญิงกดตะกร้าฮอตเลยแล้วตะกร้ายังฮอตอยู่เงี้ยผมไม่กล้าเอาลงเลยเนี่ย
เออ อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เพราะว่าปกติไม่มีราคานี้เลยค่ะเช็ค
ไหลไหม สองร้อยบ้านไหมเนี่ย
สองร้อยบ้านค่ะ
สองร้อยบ้านแล้วทุกคน
มากดกันตอนท้ายๆหมดเลยเนี่ย
เนี่ยมากดตอนท้ายๆเห็นป่ะ
มากเลยค่ะ รีบกดเลยค่ะ
รีบเลยทุกคนเหลืออีก
สารสกัด
เนี่ย
ไม่กี่วิเอง
แบบว่าอัดแน่นมากหกตัวนะคะ
ตะกร้ายังติดฮอตอยู่เลยอ่ะ ไม่กล้าเอาลงเลยเพราะว่า ถ้าใต้ตาเนี่ยมีตั้งแต่สามวันเนี่ยมีแบรนด์เดียวที่มานะ
ใช่
ไม่มีไม่มีใครมาเลยนะแล้วก็อันเนี้ยทำราคาจากหกร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบกว่า
ลดไปเยอะมาก
ส่งฟรีต่างหากโอ้
ค่ะ
สินค้าขึ้นห้างด้วย
มาไหลนะ
ราคาดีมากไม่เคยทำราคานี้เลยค่ะถ้า
ไหลไหล
ไหลค่ะไหล
ไหล
แปดแสน
ไหล
ไหลไหล
แปดแล้วแปดแสนแปดแล้ว
แปดแสนแปดไหม
จะเก้าแสนไปทุกคนเก้าแสนไป
เก้าแสนเลยเก้าแสน
เอาไว้อีกสองหมื่นอีกสองหมื่น
เก้าแสนไป เนี่ยมีคนบอกสั่งแล้วสั่งแล้วเต็มเลยไปเก้าแสนไป
รีบเลยค่ะทุกคนรีบเลย
ราคาดีครับกดรัวๆ
อ๋อราคาขึ้นแล้วเหรอคะ
เฮ้ย
เอาราคาขึ้นแล้วอ่ะ
ยังนะคะราคายังอยู่สอง
ไม่เป็นไรขึ้นนิดเดียว
ไป
เก้าศูนย์นะคะ
เป็นเท่าไหร่นะ
สองห้าหกเหมือนเดิมครับพี่
อ่าตอนนี้อยู่สองเก้าศูนย์ค่ะลดเหลือสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทด้วยค่ะลดเยอะมากค่ะ
โอ้
ฮะลดเหลืออะไรนะ
จากหกร้อยเก้าสิบเหลือสองสามเจ็ด
เฮ้ย
สองร้อยสามสิบเจ็ดบาท
เฮ้ยสองร้อยสามสิบเจ็ด
โอ้
ไป พี่จิ๊บเอาให้เก้าแสนอีกหมื่นห้า
มามาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เก้าแสนไหม
อีกหมื่นห้า
อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกนิดเดียวครับกดได้เลยครับผม
เดียว
เดี๋ยว
อ่าอีกนิดเดียวฮะ
รีบสั่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครกดตะกร้า
อีกหมื่นห้าอีกหมื่นห้า
อีกหมื่นห้าค่ะดันไปเก้าแสนค่ะ
หมื่นห้าทุกคนดันไปเก้าแสน แสน
มามามา
มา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 ไหลได้เท่าไหร่
นะคะรีบเลยนะคะใครที่มีปัญหาใต้ตาหมองคล้ำใต้ตาดำนะคะมีถุงใต้ตานะคะตัวนี้ช่วยได้เลยแล้วของเรามีงานวิจัยด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อืม
นี่เลยค่ะเป็นงานวิจัยที่เดอะสแกนเอเชียนะคะ
อ๋
อ๋อ
ทดสอบในผิว
อ
ครับผมโอ้โห
ของคนจริงๆเลยนะคะแล้วก็มีการเก็บภาพ
เฮ้ย แต่เก้าแสนแล้ว
จะเก้าแสนแล้ว
นะคะ
อีกหมื่นกว่า
นิดเดียวไปถึงไหมไหลไหม
ให้ในเรื่องของถุงใต้ตาได้นะคะ
ถึงถึง นะครับ
ถึง
ถึงไปต่อได้นี่เห็น
ใต้ตามองช้ำนี่
ไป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 
ไหมหลังบ้านบอกว่าไปต่อได้คนเข้ามากดตะกร้าเยอะ
ค่ะนะคะราคาดีมากนะคะทุกคนค่ะ
สำคัญนะฮะ
เขาบอกหมดแล้วเหรอ
อ้าวหมดเหรอตะกร้าหมดเหรอของหมดเหรอ
ฮะ คูปองหมดเหรอ
อ้าวคูปองหมดแล้วเหรอคะยังนะคะยัง
ไม่หมดครับกดได้อยู่ครับ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
นะคะอ่ากดตะกร้า
ได้อยู่
ได้ครับได้อยู่ได้อยู่
อีกหมื่นเดียวอีกหมื่นเดียว
สองร้อยห้าสิบหก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
สองร้อยห้าสิบหกส่งฟรีทุกคนซอยสองร้อยสามสิบเจ็ดเหรอ
สองร้อยสามเจ็ดครับ
สองร้อยสามสิบเจ็ดค่ะสองร้อยสามสิบเจ็ด
เฮ้ยสองร้อยสามสิบเจ็ดส่งฟรี
เอาเลย
ไปเลย
นิดเดียวนิดเดียว
ใต้ตา
อีกนิดเดียวอีกนิด
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดเดียว
เดียวครับ
อีกหมื่นเดียว
ทุกคน
หมื่นเดียวหมื่นเดียวทุกคน
อ่า
ไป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 จะเก้าแสนแล้ว
กดเลยกดเลย
ซื้อเก็บไว้ก็ได้
เขาบอกเสียงเสียงเสียง
เออ
ราคาดีมากนะคะแล้วของเรามีงานวิจัยนะ
หาย
เสียงเราหรือเขา
ปลอดภัยผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ
ครับ
ได้ยิน
ครับ
ได้ยินค่ะได้ยิน กี่บ้านแล้วคะ
ได้ยินไหม
อ่ะกดตะกร้าได้
เสีย
อีกแปดพันอีกแปดพันกด
เลยครับ
สองร้อย
เร็วๆอีกนิดเดียวครับ
กดตะกร้าได้เลยนะครับ
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ
ให้เก้าแสนที่แบรนด์นี้
เหลือเพียงแค่สอง
ราคาแค่
อ่าโอเค
ร้อยสามสิบเจ็ด
เก้าสิบนะ
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ด้วยทุก
ส่งฟรี
หลังบ้านบอกว่าโอเคลูกค้าคนอื่นรอ
คน
โอเคโอเค
โอเค
อ่า
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับอ่ะแบรนด์ต่อไปให้มัน
ะ
จ้ามา
จบที่เก้าแสน
เอาโอเคอันนี้เอาลงตะกร้าเขากลับไปหกร้อยเก้าสิบแล้วนะ
นะครับเวลาล่วงเลย ครับ
เออมีการกินข้าวก่อนป่ะ